I try to let you go.
เฮ้ยหนังสือก็เป็นหนังสือ
แล้วนะ
box นะ
อือฮึอ่านเท่าไหร่ก็ไม่จบสักทีเพราะเปิดไม่ได้เลยสักหน้า
เปิดไม่ได้นะคะพี่เย็นๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ข้างข้างในนี้ไม่ใช่ไอหมอกนะคะ เหงื่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีเรือด้วยอ่ะ
ทำไมจังหวะมันดูไม่ตั้งใจอ่ะ นี่ ธรรมชาติมากเลยค่ะ
อ้าวต้มยำกุ้งดิฉันเจอกุ้งแล้ว
Guys, guys, everybody, everybody,
งง ต้มยำกุ้งนึกว่าเจออย่างอื่น
กุ้งสามตัว
พอแล้วพอแล้วอะไรไปพอ
ตอนนี้พวกเราก็จะไป road trip กันที่ไหนคะเด็กๆนครปฐม
จะบอกว่ารถรถบ้านของที่นี่คือต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวตาน่ะ search เอาจากในอินเทอร์เน็ตเลยเนาะเพราะว่าลูกอะเคยไปนอนรถบ้านมาแล้วค่ะแต่เป็นรถบ้านที่จอดอะจอดอยู่ในแบบรีสอร์ทอะไรแบบเนี้ยพอดีวันนี้เราเมื่อกี้เราก็แบบเอาอะโวคาโดอะโวคาโดลาบปลาดุกนะคะ แล้วก็
แล้วก็ อันนี้เป็นแอนแอนชูวีนะคะ
อันนี้มัน แอนโชวีซึ่งคือ
ก็ด้วยประเทศอ่านอ่านนครปฐมของเราก็จะมีอยู่เท่านี้
เราไปไทยทาวน์มา
ใช่ไปไทยทาวมาแล้วก็
อยู่ได้เลย อันนี้ซุปหน่อไม้ bamboo
ซุปซุปหน่อไม้
bamboo soup
ไอ้อันนี้ก็ทำเป็นโปรตีนสูงนะคะเป็นพันพาราเป็นพระน่าจะเป็นพระกระดี
เป็นโปรตีนสูงนะคะว่า อ่าฮะส่วนข้าวไม่มีข้าวกล้องข้าวเกลื้องไม่มี เราก็ sticky rice sticky rice ไปเลยนะคะ
เริ่มชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง
วิธีการกินไม่ยากป้านป้านจิ้มเข้าปากแค่นั้นเอง
ลองชิมนะคะว่าอะไรผ่านบ้าง
ค่ะ มันไม่ได้มีความเข้ากันสักนิดจากบรรยากาศ
ป้า เกือบลืม
อะไร
เตรียมผงมาแล้ว super veggie เพียงแค่ใส่น้ำก็กินได้ เลย
No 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 thank you.
I have glass for you แล้วด้วย
No thank you.
หลังจากที่เราสองคนพยายามที่จะดูแลสุขภาพกันมาสักระยะหนึ่งก็
อุ้ยลาบปลาดุกดีมากค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยก็อยากจะมาแนะนำรายการใหม่ของช่องเราค่ะ เพราะว่าตัวรายการนี้นะคะมันจะแตกต่างจาก Hey Momster นิดนึงคือตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นลักษณะเหมือนกับแบบ เราไปทำอะไรไปเจออะไรมาที่สำคัญคือเราจะมี guest ด้วยเนาะซึ่งแต่ละเทปเนี่ยเราอาจจะมี guest แบบที่เราแบบมาร่วมรายการทำให้มันมีสีสันมากขึ้น ซึ่งรายการนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะวันนี้เราก็เพื่อต้อนรับความเป็นอินเตอร์นะคะ เราก็จะต้องมีสองภาษานะคะ รายการเรานะคะจะเริ่มต้นจากภาษาอังกฤษก่อนหรือภาษาไทยก่อนดีคะคุณลูกตาล
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษเราก็คือ Mama Journey เจอนั่นนะคะ
เผื่อเผื่อเผื่อฟังไม่เข้าใจนะคะ จริงๆไม่อะไรค่ะหม่าม้าใช่ไหมมันก็หมายถึงแม่เนาะแล้วก็หม่าม้าคือมากัน
อืม
แล้วก็ journey journey ก็คือการเดินทาง แต่ภาษาไทยมันก็คืออะไรคะเราไปเจออันนั้นไปเจออันนี้ ก็รวมกันเป็นหม่าม้าเจอนี่เจอนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งรายการของเราอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเราพาเราไปทำกิจกรรมอะไรเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าอ่าเราจะมี
อ่า
guest เนี่ยเข้ามาด้วย ซึ่งวันนี้เราก็มี guest เนื่องจากเราเป็นเทปแรก เราก็มี guest ที่แบบพิเศษมากๆ เดี๋ยวเราจะไปเจอ guest นะคะวันนี้เรามี สอง คนด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ guest ของเราในเทปนี้ค่ะ ว้า
อ้าว
ว มาทางนี้ทางนี้ทางนี้มา
มามามาปัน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 ตั้งตักไหมมันร้อน
อ่ะนั่งนี้บนตักก็ได้ครับ เอ อ
มันร้อนมาก
guest เรานี่นะคะไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นคนใกล้ตัว
ลูกเดี๋ยวตก
ใกล้ตัวซะยิ่งกว่าใกล้ตัวอีกนะคะ ก็คือลูกของเรานั่นเองเนาะแนะนำตัวไหมเอาเริ่มจาก
อ่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
Fun fun.
น้องปันปันค่ะ
อ่าทางนี้ชื่ออะไรครับ
Indie.
อ่าอินดี้นะคะเราก็คือเรียนโรงเรียนเดียวกันเนาะแต่ว่าพี่ปันปันก็จะเรียนชั้นที่โตกว่านิดนึงเนาะซึ่งวันนี้นะคะเขาสองคนเนี่ยจะทำให้แบบรายการของเราเนี่ยมีสีสันมากขึ้นยิ่งกว่าสีสันอีกเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกัน แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่นะคะคาเฟ่ตรงเถียงนาที่ชื่อว่าชะตานั่นเองนะคะ
อืม ค่ะชะตาธรรมชาตินะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้ขับรถกันมาเนาะแล้วก็เรามาหยุดกันที่ตรงนี้เป็นที่แรกก่อนเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปทำกิจกรรมอะไรต้องบอกก่อนนะคะว่ารอบๆนี่สวยมากเลยนะเนี่ยเห็นเขามีพระจันทร์อันนี้คือพระจันทร์นะแล้วก็มีแบบนาตอนนี้เขากำลังปลูกข้าวอยู่เนาะแล้วก็มีนกอะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวยังไงก่อนที่เราจะเข้าไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรบ้างนะคะ เราก็ต้องอย่าลืม
Subscribe,
and
like, and notification share.
share and share ใช่ไหมอ่าที่รายการมาม่าเจอนี่เจอนั่น
Don't forget to like, subscribe, um, share Mommy Journey.
and journey
อ่ะให้ปันปันพูดชื่อช่องอ่ะปันปันพูดว่ามาม่า
อ่ะ
journey เจอนั่นอ่ะเสียงดังๆเลย
Mama Journey Journey.
เย้
มาขายไอติมค่ะ รับกี่ลูกดีคะ
To the new videos in Mommy Journey.
อ่ะ Yeah มา
Journey.
ค่ะ
journey
พอดีน้องเด็กรอนานแล้ว
Oh, just get down there. Hello, we came to make a new channel by
อ่าแล้วแล้วช่องลูกชื่อช่องอะไร
in the J J channel. Go subscribe.
ก็แบบวันนี้นะคะเราก็เป็นช่วงปิดเทอมค่ะซึ่งที่โรงเรียนเราก็ปิดเทอมกันแบบนานพอสมควรเนาะสองเดือนก็เลยแบบพาเด็กๆมาเล่นก็มานั่งคิดว่าเออเราจะพาไหนแบบไปทำอะไรดีก็เลย search ในอินเทอร์เน็ตก็เลยเจอรถบ้านค่ะซึ่งแบบคืออย่างอย่างอินดี้เคยไปรถบ้านเป็นลักษณะของแบบตัวรีสอร์ทหรือตัวโรงแรมที่มีรถไปจอดแล้วเราไปนอนเนี่ยแต่อันนี้คือแบบรถบ้านที่เราขับออกมาได้จริงๆก็เลยแบบสนใจมากแล้วปอมรู้สึกไงบ้างคะเมื่อกี้เรามา
เอ่อปอมรู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรกของปอมเลยที่ที่แบบมาเดินทางด้วยรถบ้านนะคะ ซึ่งก็วันนี้ก็คือพาแบบ
เออ
น้องปันปันลูกสาวมาด้วยก็แบบน้องก็แบบ คือตอนนั้นอินดี้ยังไม่มาด้วยนะ
ตื่นเต้นอ่า
อยู่คนเดียวด้วยนะ ก็หน้าตาแบบ enjoy เพราะว่าเขาคงรู้สึกแบบ ครั้งแรกของเขาที่เขาเห็นว่า
เออ
เฮ้ย รถบ้าน
มันเคลื่อนที่ได้อะแบบมีที่นอน
มันมีที่นอนด้วย มันมีแบบ แล้วเด็กก็คือเขาชอบห้องคล้ายๆห้องใต้หลังคาเนาะ
เออเออใช่ใช่
พอปีนเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีแบบ rooftop เมื่อกี้ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะ ซึ่งก็แบบถ้าบ้านไหนแบบอยากมาเที่ยวนะ แล้วก็เป็นแบบ kids friendly ก็ได้นะจริงๆเด็กๆก็ชอบเลย
อ่าใช่ คือจริงๆตาล search แบบหลายเจ้านะ แต่อันนี้อันนี้เราก็บอกก่อนว่าเราจ่ายแบบจ่ายเองอะไม่ได้แบบสปอนเซอร์เนาะแต่ก็คือเจ้าเนี้ยก็คือค่อนข้างอุปกรณ์อะครบครัน แต่ต้องบอกก่อนว่ารถของบริษัทนี้คือเขาจดทะเบียนถูกต้องนะ เป็นรถแบบดัดแปลงเป็นรถบ้านคือ คือเอาเป็นว่าเมื่อกี้ถามเขาแล้วว่าขับๆอยู่เกิดจะมีใครแบบพี่แบบตำรวจจะเรียกไหมเขาบอกว่าคือเรามีใบอนุญาตถูกต้องก็เลยค่อนข้างจะได้มาตรฐานส่วนอุปกรณ์อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันตอนท้ายๆคลิปนะว่าเฮ้ยมันไม่ได้แค่แบบเป็นรถนะ เดี๋ยวเราจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเขามันจะมีศัพท์ของเขาเนาะแต่ก็คือเป็นที่ม่านบังออกไปมีที่นั่งกินอะไรกันอย่างเงี้ยคือแบบจริงจังแล้วอุปกรณ์ภายในของเขาเนี่ยคือระบบแบบมาตรฐานเลยมีตัวจอ
อืม
ปิดระบบเข้าออกนู่นนี่นั่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เราน่าจะได้เห็นจากต้นคลิปไปแล้วนะคะอี
แล้ว
พี แบบของเราในตัวรายการของเราแบบหม่าม้าเจอนี่เจอนั่นอะไรเนี่ยก็จะแบบสบายๆแต่เราก็จะแบบเน้นแบบมี guest ของเราเนาะเออมี guest ในแต่ละแต่ละแบบแต่ละเทปไปอะไรเงี้ยค่ะซึ่งจะแตกต่างจาก
อืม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 
Hey Momster ซึ่งเราก็ยังมีอยู่นะคะ สามารถเข้าไปดูได้เหมือนเดิมปกติเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านชะตาธรรมชาตินะคะ ซึ่งแบบเราก็ search มาค่ะว่าแบบเออในนครปฐมนะมีตรงไหนแบบน่ามามันน่ามาหลายที่มากแต่ที่นี่คือจะแตกต่างคือนอกจากจะเป็นทุ่งนาแล้วเขาก็จะมีตัวเป็นตัวแบบพระจันทร์นะคะ
อืม
ซึ่งแบบสามารถไปถ่ายได้ยิ่งช่วงเย็นๆก็จะเหมือนเป็นพระจันทร์เลย แล้วเมนูอันนี้ของเราคืออะไรเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงดอกบัวนะคะ นี่ซึ่งแบบ
เมี่ยงดอกบัว
ดูดูสุขภาพดี healthy ดูดีนะ
อดใจ โอเค
กินเลยกินเลย
กินเลยนะ
อร่อยไหมยัง <laughs> ดีปะดีใช่ปะอ่ะเอาสักอันละกัน
ร้อนค่ะ
เอาร้อนเหรอข้างในมันร้อนเหรอ
อืม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เด็กๆดูนี่อะไร
เด็กๆชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์นี่นี่มันคืออะไรบ้างอ่ะอันนี้มันข้างในเป็นขนมแบบเป็นไส้อะไรคะเป็นไส้ถั่วเนาะ
ครั้งที่แล้วเราไป
แบบอร่อย
ขนมไทยหมดเลยเนาะอ่า
มีนกด้วย
แล้วก็มีชาด้วย
นั่น
หนูอยากกินอันไหน
เบิร์ด
คิดว่าแต่ละอันไส้เดียวกันหมดป่ะ It's not real bird
เอาไหมชิมชากุหลาบไหม
ชิงช้าใช่ไหมลูกลูกจะเล่นใช่ไหม
คือเบิร์ด
อ่าอันนี้นะ
Okay, you just want to play with it?
ชิมก่อนเขาตามไม่แน่ใจว่าข้างในมัน เป็นไส้อะไร
Do you want some flowers? เป็นไงคุณอุ้ยมีฝอยทองด้วย
อืม
ของโปรดคุณฉันรู้
เผือกเหรออืมมันมีฝอยมีฝอยทองด้วย
Yes, yes, of course.
ดีค่ะเพราะมันจะมากับเซตชาเนาะซึ่งที่นี่เขาให้เลือกได้แบบจะเป็นชาเก๊กฮวยหรือว่าจะเป็นชากุหลาบแต่เราเปลี่ยนเลือกเป็นชากุหลาบมา
อืม แต่เราต้องรอประมาณห้านาที ให้
อืม
rose hip oil ออกมาก่อน
I already give you three, four, five, only four.
อืมจะรบกวนแบบน้ำแข็งเออขอน้ำแข็งแก้วนึงได้ไหมคะเดี๋ยวกินด้วยกันเนาะขอบคุณค่ะมาปอมมาคนละคนละอัน
เอามา
เอาก่อนไหมเขาแนะนำมาค่ะว่าให้เอาสมูทตี้ให้สั่งสมูทตี้มะม่วงทานเลยนะโอ้โหแบบ
อืม
ให้เป็นหลอดชานมไข่มุกเลย
ข้าวเหนียวบนรถเหลือ
ได้เนาะ
ขาดแค่กะทิ
<laughs> ได
ข้าวเหนียวมะม่วง
้ มาแล้วค่ะเครื่องดื่มของเราเนาะของตาลนี่คือเขาแนะนำมาว่าให้เป็นสมูทตี้มะม่วงคือไปเป็นหน้าแนะนำเลยค่ะก็เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยดีนะสดชื่นดีเพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าแบบมะม่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมอะไรเฮ้ยเขามาเสิร์ฟแล้วแต่ว่าไม่น่าจะใช่แค่น้ำมะพร้าวธรรมดาเนาะมันคืออะไรคะ
อันนี้เป็น Coco Corp นะคะ ก็คือเป็นมะพร้าวน้ำหอมใส่กับกาแฟ
อ่าเป็นช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ยเนาะคั่วเข้ม
นะคะ คั่วเข้ม อืมคั่วเข้ม
อ่ะคุณลองก่อนอร่อยไหมอ่ะ
อืม
เป็นไงไงคะรสชาติเป็นไง
ฉันไม่ได้ดูเลยคุณ
อ๋อ <laughs> ไหวนะ
ฉันแค่เสียบดิฉันจะให้เขาทำท่า teaser แบบเหมือนแบบเหมือนในเหมือนใน
ไม่ได้มุกไม่ได้มุก
TikTok ที่แบบว่าควับควับอย่างเงี้ยเผื่อพี่วุฒิเอาไปตัดต่อ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้มุกไม่ได้มุกอะไรดีปะ
มันก็อ๋อก็อร่อยนะเหมือนเรากินน้ำตาลมะพร้าวอ่ะ
อุ๊ยน้ำตาลมะพร้าวเลยเหรอ
แล้วก็แล้วก็สักพักหนึ่งก็งงๆว่าเอากาแฟหรออะไรเงี้ย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เออใช่มันเหมือนน้ำตาลไม่ไหม้อ่ะ
อะ
เพราะมันได้ความหวานจากมะพร้าวน้ำหอมอะความน้ำหอมของมันมันคือทำให้เหมือนกินกาแฟไหม้เลยอ่ะ
อ่า มันกำลังจะดีแล้วนะแต่พอกาแฟไหม้คือโอเคเนาะ
เดี๋ยวเอามะพร้าวที่เหลือไปคั้นกะทิใส่นี้นะ
ใช้ได้
เฮ้ยมันก็โอเคนะ
พี่วุฒิก็จะ จริงมันโอเคนะมันแบบมันแบบมันมีความหวานขึ้นมาแบบ
เฮ้ยมันหวานหวานธรรมชาติเลยเนาะเออหวานธรรมชาติ
มันมีความหวานขึ้นมาแล้วมันก็
คุณเอาจริงเอาจริงอันนี้กาแฟจริงเปล่าหรือคุณสั่งโค้กมาใส่ในนี้
มีความกาแฟแบบไม่ไหม้ เราไม่ใช่ละ
เฮ้ยปอมที่นี่นะคะตอนนี้เรายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยที่เราเข้ามามันมีเต็นท์ด้วยอะ
เออน่ารักน่ารัก
เราเราเจอนี่ค่ะเราเจอนี่ไป
ไปไหมไปไหมไป
ไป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 คืออารมณ์แบบเหมือนย้อนไปตอนเด็กคือเขาจัดเซตเอาไว้ถ่ายภาพแต่ว่าอารมณ์มาภาพออกมานี่เหมือนแบบเราไปแบบทำอยู่ในป่าจริงๆเลย
แสดงว่าคนที่เนี่ยชอบมาแคมปิ้งใช่ไหม
เออ จริงจริงเฮ้ยแต่ที่นี่น่าจะแคมปิ้งบ่อยจริงๆเนาะอ่ะเขาเฮ้ยใหญ่อยู่นะคะ
โอเคได้บรรยากาศละ
เออได้บรรยากาศละ
บรรยากาศละเออคือนิวซีแลนด์แบบ
เฮ้ยได้อยู่
อากาศแบบเย็นๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ข้างข้างในนี้ไม่ใช่ไอหมอกนะคะเหงื่อ
สบายๆแบบโอ้ยดอกไม้สวย
เฮ้ยแต่มันกว้างแต่ข้างในนี่ราอุมากค่ะราอุแต่ว่าเฮ้ยถ่ายภาพออกมาสวยนะเออ
แคมปิ้งเมืองไทยก็ต้องทำใจนะเพราะว่าเรามีสี่ฤดู
สี่ฤดูใช่ไหมแล้วนะ
เอ้ยหนังสือก็เป็นหนังสือ box นะ
อือฮึอ่านเท่าไหร่ก็ไม่จบสักทีเพราะเปิดไม่ได้เลยสักหน้า
เปิดไม่ได้นะคะพี่
ดีมากเลยค่ะ
นี่ไงฉันชอบอ่ะ
เอ้ยเรือมาชอบเนาะ
คือแบบอ่านหนังสือตามแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ
ใช่ อ่านเรื่องอะไรข้างในมีอะไรเหรอ
อ่ากลางๆแบบเฮ้ยโอโซนดีสูดอากาศแล้ว นี่ถ้าเกิดเป็นเด็กน้อยก็ต้องกระโดดแบบ
ก็ได้อยู่ก็
ไหนโดดซิ
โดดเด็กเหรอ
อ่าเป็นเด็กเหมือนอาอาสิบแปดอ่ะ
โดดโดดเด็กเหรอ ต้องอย่างนี้ฮะ
eighteen second เอ้ยจับมือจับมือแบบ
เอ้ยเล่นเคยเล่นแบบบอลลูนอะบอลลูนอะเคยเล่นปะไม่เคยเล่นเหรอบอลลูน
เฮ้ย
เฮ้ย
มีเรือด้วยอ่ะ
ทำไมจังหวะมันดูไม่ตั้งใจอะจังหวะมันดูเหมือนไม่ตั้งใจเลยเนาะ
จริงสมจริงมากการแสดงละครเอกยอดเยี่ยม
อ่ะคุณอย่าทำล่มนะเออไปชุดไม่ไม่มีนะทุ่มทุนมากอะอ่ะคุณคุณลง
ปะ คือให้มั่นใจนะว่าลมแล้วเรือจะไม่
คุณลงก่อนไงเรารักคุณคุณลงก่อน
คุณมั่นใจ
เฮ้ยเรารักกันนะลงก่อนลงก่อนได้นะไม่ใช่แตกลงไปนะอ่ะลงไปนั่งลงไปนั่งอ่ะแล้วตังก็แล้วก็ตังก็ลอยปอมไปเลยฮะ
มาขึ้นมามาฉันจับให้มา
เราเคยไปพายด้วยกันแล้วแล้วปอมรอดอ่ะ
พายเหมือนกันละ ตอนนั้นคือไม่ไปไหนเลย
อ่ะโอ
โอ้ยเสียงจิ้งหรีดเลไลม้าเธอ
ย อันนี้ต้องเป็นเพลงแบบเพลงไทยนะแบบริมฝั่งคลองอะไรเงี้ยเออฝั่งคลองเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มเอียงข้างไหมอุ้ยวันนี้จะพายปอมจะพาพายไปไหนอะคะอ่านี่ธรรมชาติมากเลยค่ะเย้ว้าว
ไปได้แค่นี้เพราะเชือกมีให้แค่นี้
safe มากค่ะระบบความ safety นะคะมันไม่ไปไหนไกล
Isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm a girl, the girl who has everything?
อยากให้เห็นหน้าเด็กนี่นี่ชอบกับเราอีกเออมีท่ายังไง
My stupid heart. No, no. I tried to let you go so many times before. So watch your back to throw my stupid heart.
วันนี้เป็นเวลามื้อเที่ยงแล้วนะคะตอนนี้เรากันอยู่กันที่ร้านอะไรนะคะลูกตาล
ชื่อร้าน After the Rain Cafe ค่ะ
เป็นอาหารแนวไหนคะ
อาหารไม่รู้แต่ว่าวิวสวยมาก อันนี้คือแบบรีวิวเยอะมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่ซึ่งดังมากเลยในนครปฐมนะคะ ชื่อว่า After the Rain ค่ะ ซึ่งโชคดีมากเมื่อวานเขาหยุด แต่วันนี้วันที่เรามาเขาเปิดพอดี แล้วก็คนเต็มมากเมื่อกี้รออยู่สักครู่เลยนะคะ กว่าจะได้ที่นั่งตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมองเป็นไงบ้างสวยไหม
สวยมากก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวกินเสร็จเราต้องพาเด็กๆไปพายเรือกันนะคะ
สวยเนาะ ใช่ คือจริงๆที่เนี่ยถ้าเกิดมาหลังฝนตกใหม่ๆอ่ะแบบมันน่าจะชุ่มฉ่ำมากเนาะแต่วันนี้โชคดีอากาศแบบเออฝนมันไม่ตกแต่มันจะร้อนนิดนึงแต่ว่ายังไงก็ยังสวยอยู่ค่ะเนี่ยมันจะมีคลองพายเรือไปได้เลยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรสชาติอาหารที่นี่กัน
เออเรามาทานอาหารกันก่อนนะเด็กมันต้องคู่กับเฟรนช์ฟรายนะคะเฟรนช์ฟรายแต่ว่าเฟรนช์ฟรายจะอร่อยไหมเนี่ยไม่เหมือนกันเลยต้องชิมก่อน
และ อ่าและไก่ทอดและทรัฟเฟิ
อ่าไก่ทอดนี่คือเป็นไก่ทอดตะไคร้นะคะเขาแนะนำมาก
ล
แล้วก็จะมีหมี่หมี่แกล้มกุ้ง
มีแกล้มนะคะไม่ได้แกล้ม
เนาะ อารมณ์เมี่ยงอารมณ์เมี่ยงค่ะ แล้วก็ต้มยำกุ้งนะคะอ่า อะไรกันล่ะอันนี้ครอฟเฟิลเนาะอันนี้เป็นแบบข้าวหวานทานพร้อมกันไม่ต้องแยกอะไรเงี้ยทานสลับไปสลับมาได้ แล้วก็น้ำค่ะที่ที่นี่ไม่มีน้ำอัดลมนะวันนี้อยากกินน้ำอัดลมมาก
Dragon.
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นลิ้นจี่ โซดาใส่
Oh, wait, I do. I do have it.
กุหลาบด้วยอะไรเงี้ยน่าจะเป็นไซรัปกุหลาบอะไรเงี้ยค่ะอ่า
ตอนนี้ชื่อร้าน After the Rain นะคะเป็นเป็นเหมือนคาเฟ่แล้วก็มีอาหารด้วยนิดๆหน่อยๆนะคะอาหารก็เลยอาจจะไม่ได้มีเยอะมากค่ะก็
ใช่ after the rain อืม ใช่ค่ะแต่เราสั่งเมนูที่เด็ดๆอะเมนูแนะนำมาแล้วเนาะอ่ะปอมชิมอะไรก่อนอันที่กินน้ำเป็นไงบ้างชิมแล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน ใช้ได้นะ
ใช้ได้ค่ะเดี๋ยวชิมกัน
อันนี้เมนูที่ตันสั่งตันชิมเลยแล้วเดี๋ยวปอมชิมต้มยำ
เออเอออ่ะตอนชิมเนาะ คุณกินด้วยกันจะได้ไม่เขินกินด้วยกัน
All the way over here and
คุณต้องหยิบอย่างนี้ด้วย
เออ
นี่แล้วเวลาเขากินเขาต้องอ้าปากกว้างๆอย่างเงี้ยคุณ
คุณประเด็นคือใส่หมี่เต็มไงถ้าใส่หมี่ไม่ครบมันกินได้อืมแต่อร่อยนะอร่อยเลยอะ ขอดูหน่อย
อืม
อร่อยเนาะน้ำจิ้มเขาอร่อย
Can I water?
มันจะอร่อยแบบ
อร่อยนะน้ำจิ้มอร่อย
รสชาติก็จัดว่าก็ยังมีความเผ็ดแซ่บอยู่แต่อาจจะเป็นเผ็ดแซ่บในในเลเวลของคนต่างชาตินะคะแต่ถ้าเป็นคนไทยแบบอาจจะเป็นความเผ็ดอีกเลเวลหนึ่ง
อืม คนทานได้หมด เออเพิ่มได้เพิ่มเปรี้ยวเพิ่มเผ็ดได้
ใช่ค่ะ อ่ะคุณจะกินไก่ก่อนหรือต้มยำก่อนต้มยำก่อน
อืมต้มยำก่อนกันต้มยำ
อ้าวต้มยำกุ้งดิฉันเจอกุ้งแล้ว
Everybody, everybody,
งง
มีกุ้งสามตัวอ่ะนะ
ต้มยำกุ้งนึกว่าเจออย่างอื่น อ่ะชิม
เอาคุณก่อนคุณก่อน
เอ้ยคุณกินพร้อมกันเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
อันนี้เมนูคุณอันนี้ปอมเลือก
อ่ะชนชนกันชนชนกัน
ยังไม่ยังไม่ได้เข้าปาก
To the Axolotl world. You know this
อืม
อืม
axolotl world. It's called
เฮ้ยแต่อันนี้โอเคอันนี้อร่อยอันนี้เข้มข้นนะ
โอเค มันเป็นมันเป็นมันเป็นความอร่อยแบบ
ออกหวานหน่อยออกหวานหน่อย
สำหรับคนที่อาจจะชอบกินหวานหน่อยอะค่ะมันก็จะมีความหวานแบบคู่เคียงเคียงกับความเปรี้ยวเค็มมาเลยค่ะ
อืมอืม แต่ก็คืออร่อย
แต่ก็อร่อยอร่อย
ถือว่าเป็นเข้มข้นสำหรับต่างชาติเลยนะ
อร่อยในแบบในแบบที่หวานหวานนะคะ
อืมไปกินก่อนเนาะ
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปพายเรือกันต่อนะคะ
ได้ค่ะ อ้าโห พอแล้วพอแล้วอะไรไปพออ่า เย้
ว่าวันนี้ต้องขอลาที่นี่กันไปก่อน